และโดยมักจะตีเธอเสมอ เมื่อได้ยินทั้งหมดนี้นะครับบ๊อบบี้เนี่ยก็ได้เปิดใจถึงอดีตอันเจ็บปวดของเธอให้กับเอมี่ฟังด้วย เธอเล่าให้กับเอมี่ฟังว่าพ่อของเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ทำร้ายเธอด้วยเช่นกัน และพ่อของเธอมักจะตีเธอกับแม่ของเธออยู่เสมอ จากนั้นเอมี่ก็ถามว่าพ่อของบ๊อบบี้เนี่ยเคยตีพี่สาวของเธอด้วยหรือเปล่า แต่บ๊อบบี้ก็ตอบอย่างน่าแปลกใจนะฮะว่าพ่อเนี่ยไม่เคยตีพี่สาวเลย และเมื่อไหร่ก็ตามที่พ่อเมาและโกรธเนี่ยเอนนาพี่สาวของเธอก็มักจะเข้าไปคุยกับพ่อ ก็เลยทำให้พ่อเนี่ยสงบลงทันที ดูเหมือนว่าพ่อจะรักพี่สาวคนโตมากๆ เอมี่ก็หยุดชะงักนะฮะ แล้วก็พูดออกมาว่าบางทีพ่อของพวกเขาเนี่ยอาจจะกำลังทำร้ายเอนนาด้วยวิธีอื่น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยไม่เคยตีลูกสาวคนโตเลย ความจริงนี้ก็ทำให้บ๊อบบี้เนี่ยคิดอะไรขึ้นมานะฮะ เมื่อเธอตระหนักว่าทำไมเอนนาพี่สาวของเธอเนี่ยปกป้องเธอมาโดยตลอด จากนั้นบ๊อบบี้ก็เริ่มร้องไห้ออกมานะครับ และเอมี่เนี่ยก็เริ่มปลอบใจเธอ ไม่นานหลังจากนั้นนะครับบ๊อบบี้ก็สารภาพในที่สุดนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนขโมยเงินและก็กล่าวโทษเธอ แต่เอมี่เนี่ยก็สงบอย่างน่าประหลาดใจนะครับ แล้วก็บอกกับบ๊อบบี้ว่าเธอรู้แล้ว และเธอไม่สนใจเพราะว่าเธอเนี่ยเกลียดสถานที่นั้นอยู่แล้ว บ๊อบบี้รู้สึกโล่งใจนะครับ และเธอก็ได้เปิดใจเกี่ยวกับนายอำเภอที่คอยคุกคามเธอตลอดทั้งครึ่งวันนี้ น่าแปลกที่เอมี่ก็เอ่ยถึงนายอำเภอคนนี้ด้วยนะครับ และก็เปิดเผยว่าบิลสไตน์เนี่ยเป็นผู้ชายที่น่าขนลุก เอมี่ก็บอกว่าเอมี่เนี่ยเคยเห็นเขาจีบผู้หญิงคนหนึ่งด้วย เธออ้างว่ามีสาวๆหลายคนเนี่ยมาถึงที่ร้านอาหารดังกล่าวนะครับ และพวกเธอก็อ้างว่ารถของพวกเธอเสีย แต่พวกเธอก็ดูหวาดกลัวทุกครั้งเมื่อนายอำเภอคนนั้นมาถึง และทันใดนั้นนั่นเองบ๊อบบี้ก็รู้สึกตกใจมากนะฮะเมื่อเอมี่ที่อยู่ข้างๆกำลังพูดคุยกับเธออยู่เนี่ยโดนใครไม่รู้ยิงกระสุนมาโดนหัวนะฮะทำให้เอมี่เนี่ยล้มลงต่อหน้าเธอ จากนั้นบ๊อบบี้เนี่ยก็สังเกตเห็นว่ารถของนายอำเภอคนนั้นก็เข้ามาใกล้ในระยะที่ไกลนะครับเธอรู้สึกตื่นตระหนกเป็นอย่างมากนะครับและเธอก็ขับรถออกไปด้วยความเร็วสูง เธอก็ร้องไห้และขอโทษเอมี่นะครับที่ทำให้เอมี่เนี่ยเสียชีวิต แต่ดูเหมือนว่ารถของนายอำเภอจะแรงกว่านะครับสามารถตามเธอทัน และก็พุ่งชนรถของเธอจากด้านหลัง แค่นั้นยังไม่พอนะครับนายอำเภอคนนี้ยังพูดผ่านลำโพงด้วยนะครับว่าเขาคิดว่าเธอเนี่ยสนุกกับการเล่นเกมเหล่านี้ไหม แต่ทันทีนั้นนะครับบ๊อบบี้ก็โชคดีที่เห็นรถบรรทุกคันหนึ่งจอดอยู่ และเธอก็จอดรถทันทีนะครับหวังจะขอความช่วยเหลือจากรถบรรทุกคันนั้น เธอวิงวอนขอความช่วยเหลือจากรถบรรทุกคันนี้นะครับจนเขาคว้าปืนลูกซองของเขาขึ้นมาทันที ทันใดนั้นนะครับบิลสไตน์ก็โผล่ออกมาจากด้านหลังนะครับพร้อมสั่งให้คนขับรถเนี่ยลดอาวุธของเขาลงซะนายอำเภอก็อ้างว่าบ๊อบบี้เนี่ยถูกต้องการตัวในข้อหาฆาตกรรม และเหยื่อของเธอก็อยู่ในรถของเธอด้วยบ๊อบบี้ยืนกรานนะครับว่านายอำเภอเนี่ยเป็นฆาตกรตัวจริง แต่นายอำเภอก็ตอบอย่างใจเย็นนะครับว่าบ๊อบบี้มีอา